เรากำลังจะเข้าไปดูนะฮะติดภูเขา ตอนนี้เราเดินทาง มาถนนแยกจากถนนพหลโยธินไปดอยแม่สลองนะครับ เราไปดูที่กัน หกสิบถึงสองร้อย ไร่นะครับ ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาท อยู่ตำบลศรีค้ำเฮ้ยตำบลป่าซาง อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย ตอนนี้เรากำลังจะไปดูพื้นที่กันนะฮะ พื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่เนินครับ เนินผสมอ่างเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ติดภูเขา ติดสวนป่านะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ นี่คือบรรยากาศ อืม หน้าฝนเชียงราย ต้นไม้ก็จะเขียวขจีครับ อ่า เราเลี้ยวซ้ายตรงเข้าไปนะครับ จะถึงที่เลยนะครับ เลี้ยวซ้าย อ่า ซอยสอง อะไรวะ เลี้ยวเข้าไปนะฮะ แฟบ ที่แปลงนี้ก็จะมีรอบๆด้วยภูเขานะครับ ตอนในพื้นที่แปลงนี้ก็จะปลูกสับปะรด นี่คือทางเข้าที่ดินนะฮะ มีไฟฟ้านะฮะ อันนี้เป็นผาอย่างนี้ เป็นวัดก็แอบอย่างนี้ นี่จะเจอ ผาแล้วก็จะมี เป็นโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำแม่สลองนะครับ วัดถ้ำจตุมหาพรหม ตรงนี้ครับ ผูน้ำแดงหน้าฝนเนาะ เข้ามาไม่ลึกนะฮะนี่ฮะเราถึงนะครับผม มาทางวัดถ้ำจตุมหาพรหมมงคลมณี ปักจอบตรงนี้ เออเนี่ยพี่อยู่ไม่พูดนี่
แปลงเพศ
ลงไปแล้วนะครับ จะไปแล้ว ต้องเพกอ่ะ เออพอเพกก็ได้ เอออยู่ในห้างเนอะ เข้าไปเลยเหรอ เออไป เดี๋ยวเราดูยี่สิบสองไร่ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับเข้ามาดู แปลงหกสิบไร่ ถึง หนึ่งร้อยไร่หรือสองร้อยไร่นะครับขายได้หมดนะฮะ เอาห้างก็ได้ไหมก็ อ่าเจอนะครับ คนคนเก่าอ่ะ เอาสวัสดีครับ แป้งไหนครับแป้งไหน สาวสองไร่
นี่เขาเจ้าสองอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขามากำจังกัน
มาละมาละ
เนี่ยค่ะที่นี่
ใจ เปิดให้เคลียร์พอแปลงให้คุณเนี่ย
แปลงไหน
หกสิบไร่คุณ
แปลงไหนบุญน่ะ
ที่มีอ่างเก็บน้ำ
ไหนบุญน่ะ
เออของใครนะ
ห้าสิบไร่
เออ
ป่ะเดี๋ยวขึ้นบนนู่น
นี่จะพอกับแปลงตัวนี้
นี่ เออนี่พอก็ได้ปะเดี๋ยวส่งเฮียม
หนองน้ำอยู่ไหนนู่น
เนี่ยตีแปลงนี้ มันมีเนี่ยเขตมันนี่เนาะ
ราคาตัวได้
นี่มัน
สองสองไร่
สามแสนสอง
สามแสนสอง
ต่อกับเจ้ามันได้
อืมต่อเจ้าของเป็นเป็นของในทุนของเป็นของบ้านเรา
ของในทุน
ของในทุนนะกรุงเทพเลย
อืมมีคนดูแลเนี่ยเออมีคนดูแลนี่นี่แดนมันเนี่ยนะหันที่ห้อยนี่
เข้าไป ดีได้อยู่เนี่ย
เนี่ยอันนี้ก็ขายหมดเลย
ได้กะเอารถไปวายบนมันกะ
ฮะ
ฮะ
นี่เก้าที่ไรขายหมดเลย
อันนี้เก้าสิบไร่
นี่จะขายหมดละนี่เนาะ
นี่นี่นี่ ปั้น
ก็เอกสารเป็นอย่างนี้โฉนดนสามก็ขอดูเหรอ
ถนน ถนนแล้วกันนี่แล้วก็เข้าไปยังยังยังอยู่บ่
ก็บอกเตรียมเริ่มเตรียมไง
ยังเตรียมตัวปุ่นไว้แล้วกัน
แล้วพูดอะไรวะ
ปุ่นมันหกห้าสิบไร่อ่ะ
เตรียมไว้อ่ะ
ได้เตรียมปุ่นได้เตรียมเจ้ามันว่ามันแน่ๆก็เลยมาว่าอุ้ยมา มันละไปว่ะ นั่นแล้วก็ย้ายแล้วก็ไปกินแค่ อันนี้ก็มอดไปแล้วเนี่ย
อันนี้แม่เนาะนี่
ไปได้ไม่ได้
พ่อตายแต่หนุ่มนั้นเดียวแต่หนุ่มนี้ขึ้น
ปลานั่นแม่นหมดเลยกะ
อันนี้ขึ้นนี่ก็ที่ของตั้งเนี่ยเฉพาะเฉพาะว่าตั้งนี่ดี
อืม
โคตรว่าทะเลาะกัน
ร้านอ่ะตีเช้าสองไรเดียวขึ้นในห้องบนห้างน่ะ
สองอะไรมันจำน้ำอะไรที่อยากได้มันน่ะแกมันน่ะ ทางน้ำไม่ไรเนาะทั้งสอง
สามแสนสอง
สองสอง
สองสองไรนั่นอันนั้นมันวัดเนี่ยนะ
ต่อ ก็ทำทำทำ
วัดถ้ำกะ
ทำ
อืมงามอยู่เนาะ
มูนามูนั่นนี่ไรละล้านปลายมันนะเข้ามา
โอ้นี่แหละล้านปลายมึงอะ
นามูนั่นนะ
น้าที่นอกมั้งอะ
เออนาที่เขาเข้ามาเนี่ยนะ
อืม
ที่จะเราเข้ามาอะ
ล้านปลายหมดละ แม่นที่เป็นหม้อน่ะที่พูดตีเขาซื้อมาที่ว่าอะไรคิดแสนห้านั่นแหละแต่เราล้านสองกันนะ ที่พวกไร นะครับว่า สร้าง
โอ้อีกแล้วเดี๋ยวไปโคตรพอติดเนินนู่นนะพอดีห้างอยู่ที่ห้างก็ไป
เปิดบนบนอ่ะ
ไปบนมาไป ต้นขึ้นไปได้อย่างตั้งของดีด้วยอ่ะ
นี่ก็ได้เอาขึ้นกันแล้ว
กะแล้วก็ขึ้นบนบนเนาะ
มันเป็นห้องเป็นห้องอย่างนั้นได้ก็
ก็ได้หม้อในรถนี่มันปาดในหมดแล้วเนี่ย
อ๋อปาดมาเลยนะไป เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับ เออ ไปดูกันนะครับไปดูไปดูข้างบนวิวข้างบนนะฮะยี่สิบสองไร่ขยายถึงได้เก้าสิบไร่นะครับ ไร่ละสามแสนสอง สามแสนสองหมื่นบาทสองหมื่นบาท อยู่ตำบลแม่สลองอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ห่างจากถนนดำประมาณ ไม่ถึงกิโลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในแปลงนะฮะ เนินดอยสูงๆนี่ก็ใช่นะครับ เนี่ยใช่ทั้งหมดเลย รถยนต์สัญจรได้สะดวกเลยนะครับ ไปเลย จอดอยู่นี่นี่ลุงนี่
จากนี้ไปก็ อันนี้มันสาวไหลนี่นี่นี่แปลงนี่สาวไหล แปลงนี้
ลุงนี่ลุงนี่กะนี่เงินเช้าไรนะ
อืม
อ่ะผม ไหนก็ สองสองไร่ไหน
ตรงนี้กัน
เนินนี่ครับสองสองไร่นี่
มันเป็นน้ำ
ไป เดินไปก็ได้ อันนี้เก้าสิบไร่
มันเป็นน้ำ ตัววันเกี่ยวไปได้ไงอันนี้เข้าที่ไปนี่เฉพาะนี่จะจะไม่ไหน ผมตั้ง
สองสองไร่รวม
อันนี้เฉพาะตัวนี้เข้าสองไหลนี่มัน
อ๋อนี่เก้าสิบไร่เนาะ
เข้าที่ไปพุ่นอ่ะเนี่ยแม่เนี่ยเออตั้งนี่แม่มอนี่ทะลุมันนี่ทะลุพุ่น
อืมอืม อ๋อนี่คือเก้าสิบไร่นะครับไร่เท่าไหร่เก้าสิบไร่นี่
ห้องสามสองแล้วเนาะมาต่อเจ้านะ
สามแสนสองนะต่อกันนะนะ
ต่อกันนะมาต่อกัน
ซื้อสองไร่ขยายถึงเก้าสิบไร่ได้ ต่อหนึ่งกันได้ก็ต่อกันได้ก็
จัด จัดน้ำได้หมดกะ เป็นผืนเดียว
เดี๋ยวบอกลุงเอสันผม
เป็นผืนเดียวกันนั่นแหละอันนี้กันเนี่ย นี่กันเลาะนี่แม่นหมดแล้วนี่ตัวถนนมาฟังที่แม่นหมด
อืม
ยาวไปพุ่นอ่ะจากโคตรบ้านพุ่นอ่ะ
แม่นเลยมันก็ นี่นะแม่นวะเนาะ
แม่นหมดเลย
หนองน้ำนี่ก็แม่น
แม่นหมดกะ เอาหุ่นตั้งเขาเข้ามาว่ะฟังนี่แม่นหมดเลย
เออเออ อืม นี่ก็แม่นได้
แม่นหมดเลยกะ
ที่ปลูกข้าวโพดนี่แม่นหมดเนาะ
แม่นหมดเลยแม่นหมดเลยเนี่ยเอาพุ่นอ่ะแม่นหมดเลยเออ
แนวถึงความไหม้หมดเนาะ
แม่นหมดละ วัดทำไมกัน
ฮะ
เราก็จะเพ่งเพ่งมันนี่
อืมกลับไปเองน้ำนี่ก็แม่นได้
ตั้งแม่นเลย อันนี้ก็ทะลุ
นี่คือเก้าสิบไร่นะครับ เป็นของชาวบ้านหรือของในทุนในทุนนะเป็นของกรุงเทพเหรอ
ปลา ในทุนในทุนอันนี้ปลาข้าวโพดตึกพุ่นเขตปลาพุ่นนะ
อ๋อ
เป็นแนวปลาไปพุ่นนะนะ
เออ
มันจะว่าใครเฉพาะเพ่งเพ่งเพ่งนี่มันแต่ปลาโพดแม่นหมดนะเลาะไปหมดเลย
เออ
รู้หมดเลย
อืม เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างรอบๆนะฮะ เก้าสิบไร่ได้ละสามแสนสองหมื่นบาทนะครับเอกสารสิทธิ์โฉนด โฉนดหมดเนาะ
สนองวัด
ไป
ปะปะแบบนี้ไม่ได้
นี่เราอยู่ในในพื้นที่นะฮะเก้าสิบไร่ สาน้ำนี่แม่นเหรอ มีอ่างเก็บน้ำด้วยนะครับ
นี่น้ำตัวนี้นี่นี่มันหมดเลยคนนี้
อ๋อ นี่ก็ใช่เนาะ
หมดแล้ว ปวดลูกแถวปลาบงหมดละ
อืม
โอ้คนจะพูดบ้านมันละ
โอเค
หมดเลย รักหมดเลยคนละแม่นหมดเลย
พื้นที่สวยเหมือนกันนะเนาะ
โอ้จริงหมดเลยเนี่ย
มีสระน้ำ
เดี๋ยวแม่นหมดเลยเนี่ยรักเก่งไว้กับทุกปลาบงหมดละ
อืม แบบมีเนาะสามเนาะ มีเนาะ
เออสนุกสนุก
สนุกหมดเลย
เขาไปหลายชุดเลยว่ะ
เนี่ยหมอเก็บไว้ซื้อเขาถ่ายรูปไปกับให้เขาอีกอย่าง
ตายนะกะ อ่านี่ก็ไปทำนอกนั่นแหละ
ฮะถ้าแรกถ่ายรูปไปจิกอะ
เออไปก็ไปก็ อันนี้หนองน้ำนี่คนละเกิน หนองน้ำคำนี้นะ
เก้าสิบร้อย
หนองน้ำคำนี้คนละเกิน
หนองน้ำกับไข่ก็
เนี่ยเขากี่เขาสองไรเนี่ย
แค่คนละกึ่ง
เออเนี่ยเขามาครึ่งเลยอ่ะ
เอาแล้วเขาแจกกันจะได้อันหนองน้ำ
ก็ใช่ไปจะใช่ก็ใช่กะ
ไปดูกระดูด
เอออันนั้นกะมันเป็นยัง เนี่ย ไปตรงตัวนี้ ไปตรงตัวนี้
อืมตัวของอะไร จะผมถ่ายรูปไปครับ เหลือเก้าสิบไร่เนาะ
มุดกันร้อยปลายกะ ถึงเก้าสิบไร่นี่ก็ร้อยสิบสองไร่
สุดที่สุดแดนคือตรงนี้เองก็
นี่นะเลาะไปทางโน้นเนี่ยเป็นร้อยน้ำมันทางทางลมเนี่ย
อืม เนี่ยมีแหล่งน้ำด้วยนะครับ
ไปพบคนไหนเดี๋ยว ไปไปนั่นน่ะ
ที่ดินแบบซับซ้อนเนาะ เช็คที่ดินได้เลยมั้งก็
ก็ผมก็นะ
มีสระอยู่สองบ่อเนาะ
หน้ามันมีโลกโลกล้อโลกเป็นแม่น้ำมันลงมาแล้วนะ
อืมอืม
แม่น้ำมันหลุดมาในหมดแล้วนะ
ไป เดี๋ยวเขาดูเอกสารนะที่ในรถมีอยู่กะ
เนี่ยตายก็มันนี่ลูกนี่
ตรงนี้เดี๋ยวขึ้น ไปแล้วจ้ะ
ถ่ายไปก่อน
ขึ้นยาก
ถ่ายนี่ทำลูกก็ได้แล้วเดี๋ยวถ่ายพวกนี้ ก็มันขึ้นขึ้นหัวตั้งมันละง่ายดิ
เดี๋ยวจะขึ้นนี่กับเดิมได้
คือเนี่ยคนบนเปิด
ขึ้นนี่ก็พาไปหาตูก็ได้แล้วจะขึ้น
เนี่ยคนไปหาตู้มใช่ป่ะ
เนี่ยมันบ่ละพอแล้ว
ตอนนี้ผมจะขึ้นเนินอยู่บนเนินถ่ายให้ดูนะฮะ เหนื่อยมาก นี่ครับบริเวณรอบๆ เก้าสิบไร่ครับ ยี่สิบสองบวกเก้าสิบไร่ อ่างน้ำอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ฮะ อ่างเก็บน้ำครับ ครับเป็นบรรยากาศ โดยรอบๆนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านเตรียมปลูกข้าวโพดนะฮะ มีกระท่อมปลายนา บดกลางดอยนะฮะ ไร่ละสามแสนสองหมื่นบาทครับผม บรรยากาศเนาะ นี่ครับ เอกสารโฉนดครับ ส่วนตำแหน่งที่ดินหรือว่า รายละเอียดแปลงผมจะทิ้งไว้ใต้โพสต์นะฮะของ YouTube เนาะ ก็ติดตามดูได้นะอ่านลงดูได้ครับผม แปลงนี้ก็สวยนะครับ นี่ฮะ ชาวบ้าน เตรียมปลูกข้าวโพดนะครับ มีสรุปแล้วมีแหล่งน้ำขุดสระสามบ่อนะครับบ่อใหญ่สองบ่อเล็กหนึ่งนะฮะ สำหรับท่านใดที่มองหาแปลงใหญ่คือแปลงนี้นะฮะ ใกล้ถนนใหญ่นะฮะ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมาย สนใจทักมาได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด คุณนพดลนะเชียงรายขายที่ดินนะครับ ขอบคุณและขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ